สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลมบกลมทะเลและการเกิดลมกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับลมบกลมทะเลโดยใช้เพลงประกอบนะคะ ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดตอนกลางคืน ลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืน ลมมาน้ำมาเป็นคลื่น ลมมาน้ำมาเป็นคลื่น หัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล หัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล อ่ะอีกเพลงเร็วๆนะคะอ่ะ ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดตอนกลางคืน ลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืน ลมมาน้ำมาเป็นคลื่น ลมมาน้ำมาเป็นคลื่น หัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล หัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล จบแล้ว ไปฝึกกันนะคะนักเรียน ต่อไปมาทบทวนเรื่องลมกันก่อนค่ะ ลมเกิดจากความแตกต่างของอากาศสองบริเวณ จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำและบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ อากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่ไปแทนที่ อากาศบริเวณที่มี อุณหภูมิสูงนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศนี้เราเรียกว่าลมนั่นเองค่ะ เรามารู้จักลมประจำถิ่นก่อนนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่องของลมบกลมทะเล ลมบกเกิดขึ้นได้อย่างไร และลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ลมบกเกิดจากการที่ ลมพัดจาก บกเข้าสู่ทะเลนะคะ เกิดขึ้นในเวลากลางคืน เนื่องจากว่าในเวลากลางคืนนั้นทรายมีอุณหภูมิต่ำกว่า น้ำจึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่จากอุณหภูมิต่ำไปแทนที่อุณหภูมิสูง เกิดเป็นลมบกพัดจากบกเข้าสู่ทะเล ส่วนลมทะเลเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เนื่องจากว่าในเวลากลางวันน้ำมีอุณหภูมิ ต่ำมากกว่าบริเวณทราย จึงทำให้เกิดลมพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งหรือเข้าสู่บก เราเรียกว่าลมทะเลนั่นเองค่ะ อ่ะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะทุกคน สู้ๆ